ยอซงสวัสดีค่ะ ค่ะก็ จากที่เรานะคะไปหาลูกปรงมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะนำลูกปรงนะคะที่ไปหามาได้นะคะ เราจะนำมา แปรรูปนะคะให้เป็นแบบผงปรุงนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะ นำมา แปรรูปนะคะเป็นผงปรุงเนี่ย เดี๋ยวจะเราจะต้องผ่าออกนะคะ เราจะต้องผ่าออกนะ แล้วก็คืออ่าปกตินะคะ ปกติก็อย่างพี่น้องม้งนะคะ ที่เขาอยู่บนดอยกันแบบนี้ค่ะ เขาไม่ไม่มีความรู้นะคะ เกี่ยวกับการทำการแปรรูปนะคะ รูปปรงให้เป็นผงปรุงนะคะ ให้เป็นผงปรุงเนาะ ก็ พี่น้องม้งเขาไม่ทำกันนะคะ แต่อันนี้นะคะก็คือหนูอย่าทำนะคะ คือพอดีหนูก็คือที่บ้านของหนูนะคะ ก็จะมีแบบต้นปรงนะคะ มากมายนะคะ ก็ได้ทำคลิปให้ทุกคนดูแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับ การไปเที่ยวดู การไปแบบเดินป่าเล่นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็การไปดูแบบสภาพของปรงนะคะ แต่ละรูปแบบเนาะ ก็ ที่หมู่บ้านนี้นะคะ ก็ถือว่ามี ต้นปรงนะคะ อย่างมากมายนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะก็คือช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ที่บ้านที่ ที่บ้านนะคะทานบ้านก็ถ้าเราเดินไปเดินป่าไปเล่นๆนะคะ เราก็จะไปเจอลูก ต้นปรงนะคะ ที่เขามีลูกแล้วนะคะ ซึ่ง เราก็ได้ไปหากันมาแล้วนะคะ ก็ปกตินะคะม้งเขาจะไม่ ไม่ไม่มีความรู้นะคะ เกี่ยวกับการนำ ลูกปรุงนะคะ ไปแปรรูปเป็นผงปรุงนะคะม้งเขาจะไม่มีความรู้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือหนูอยากทำจริงๆนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ก็คือหนูก็ได้ไปหาศึกษาหาความรู้มาแล้วนะคะ ก็ คลิปนี้นะคะจะลองนะคะ เอาลูกปรงนะคะที่ไปหามาได้นะ มาแปรรูปนะคะ ให้เป็นผงปรงนะคะ อันนี้คือกำลังจะทำนะ แต่ว่าก่อนอื่น ถ้าพูดเดี๋ยวเราจะให้ความรู้เล็กๆน้อยๆก่อนเนาะ <laughs> ถ้าพูดถึงว่า ลูกปรงนี่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนที่เราจะทำเนี่ย เราจะต้องผ่าก่อนนะคะ อันนี้จะผ่านะ นี่ก็คือ เราผ่า เดี๋ยวนะคะ อันนี้คือ ถ้าสมมุติว่าเราผ่ามาแล้วจะมีลักษณะแบบขาวๆแล้วก็เหลืองนะคะ คือเราจะเอาตรงที่แบบเป็นสีขาวตรงนี้นะคะ นี่เราต้องเอาออกนะ ก็ถ้าดูลักษณะของเขานะคะ จะเหมือนกับเกาลักก็ใช่ หรือว่า เม็ด คาดาเมียก็ได้นะคะ แต่ว่าคือถ้าเป็นของเม็ดปรงแบบนี้นะคะ เราไม่สามารถที่จะทานแบบ สดๆแบบนี้ได้นะคะ พูดถึงคือ อ่าลูกปรงตัวนี้ก็มีพิษนะคะ มีพิษนะ ถ้าสมมุติว่าเราทานแบบสดๆนี้เข้าไปนะคะ จะทำให้เราแบบเมาหัว ทำให้เราแบบท้องเสีย แล้วก็ทำให้เราแบบอ้วกแบบนี้นะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะต้องนำมา แปรรูปนะคะ ให้เป็นผง ปรุงนะคะ เราจะต้อง ทำหลายๆวิธีเนาะ เพื่อที่จะเอาแบบพิษของมันออกนะ แต่ถ้าจะให้กินสดๆแบบนี้อย่าทำนะคะ คือเรา ไม่ต้องกินนะ <laughs> กินไม่ได้นะคะ ถ้าเรากินไปแล้วจะทำให้เราเมาหัว แล้วทำให้เราอ้วน แล้วก็ทำให้เราท้องเสียนะคะ ดังนั้นนะคะ เราจะต้องแบบทำแบบหลายๆขั้นตอนนะ ที่จะเอาพิษของอ่า ที่อยู่ในลูกปรงนี้ออกนะคะ แต่ก่อนอื่นเราจะผ่าก่อนนะคะ เราจะผ่าก่อน นะคะ ผ่าแล้วก็เอาตัวเนื้อสีเหลืองๆข้างในนี้ออกมานะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรามาผ่ากันนะคะ ก็อันนี้ก็ค่อยๆผ่าไปนะ ผ่าไปแล้วก็เอาเนื้อที่อยู่ข้างในนี้นะคะ ที่เป็นแบบสีเหลืองๆ ซึ่งมีลักษณะเหมือนเกาลัก หรือมะคาเดเมียก็ได้นะคะ เอาออกมาก่อนนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ นี่สีของเขาจะเหมือนอ่า จะเหมือน มะคาเดเมียก็ได้ หรือว่าเกาลัดนะคะ คล้ายๆเลยค่ะ แต่กินไม่ได้นะคะ ห้ามกินนะ กินไม่ได้ เดี๋ยวเราจะลอง ก่อนอื่นเราจะต้องผ่าเอาออกก่อนนะคะ เอาเมล็ดข้างในนะคะ เอาออกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยอ่า นำไปแปรรูปนะ แล้วก็เราต้อง เอาสารพิษ นะคะ ที่มีอยู่ในตัวลูกปรงนี้ออกมาก่อนนะคะ อันนี้ก็คือปกติพี่น้องม้งเขาไม่กินนะ <laughs> แต่คือหนูอยากทำค่ะ อยากศึกษาแล้วก็ลองทำดูเนาะว่ามันจะ ทำได้ไหมแบบนี้นะคะ ปกติคนม้งเขาไม่กินนะคะ ไม่กินแล้วก็ไม่ไม่ทำด้วย การแปรรูปเอาลูก ปรุงแบบนี้นะคะ มาแปรรูปแล้วก็เป็นผงปรุง คนม้งเขาจะไม่ทำกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆทำไปค่ะ ค่อยๆผ่าเนาะ ค่อยๆผ่าแล้วก็ ค่อยๆเอาเนื้อข้างในออกนะคะ เวลาที่เราผ่าแบบนี้นะคะ เราก็ระวังมือของตัวเองนะคะ ระมัดระวังมือของตัวเองด้วยนะคะ ผ่าเสร็จก็เอาเนื้อข้างในออกเลยนะคะ ค่อยๆทำไปค่ะ ใจเย็นๆนะคะ อย่าแบบรีบร้อนเกินไปนะคะ ถ้าพูดถึงลูกนี้ก็แข็งเหมือนกันนะคะ แข็งเหมือนกันเนาะ ค่อยๆเอาออกเนาะ ก็คือถ้าผ่าได้แล้วค่อยๆเอาออก นะคะ ตัวล่าง เราผ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาตัวเนื้อข้างในออกมานะคะ นะคะ ซึ่งก็จะมีประมาณสามช้างสี่ช้างนะคะสี่ช้างถุงเนาะสี่ใบใหญ่ๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆใช้แบบขวาง อะไรประมาณนี้นะคะ ทุบนะคะ ก็เราจะไม่ทุบแรงนะ ค่อยๆทุบไปนะคะ เราจะทุบในลักษณะแบบนี้นะคะ จนแบบ ให้มันละเอียดเนาะ ค่อยๆทำไปนะคะ เราจะไม่ทำแบบแรงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาเปิดดูว่ามัน มันก็น่าจะได้ที่เหมือนกันนะคะ เวลาเราทำแบบนี้นะคะ ก็ค่อยๆทำไปนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเครื่องแบบ สำหรับ บดนะคะ ครกที่ตามก็มันเล็กเนาะ เล็กเกินไปนะคะ เราจะทำแบบนี้เนาะ มันจะได้ประหยัดเวลานะคะ ค่ะ ทุบเอาในถุงนี้นะคะ ความละเอียดก็น่าจะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปนะคะ ผ้าสีขาวๆนะคะ มาวางไว้แล้วเราจะตัก ลูกปรงนะคะ ที่เรานำไปทุบนะคะ ให้ละเอียดวางไว้ข้างบนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ เติมน้ำเนาะ ลงไปนะคะ เราจะไม่เอาอ่าอะไรนะ เราจะไม่เอา กากของเขาเนาะ เราจะเอาเฉพาะน้ำนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยๆทำไปนะคะ ตักไอ้ ที่เราตำนะคะ เรียบร้อยแล้วมาวางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ตักน้ำนะคะ ไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ เราจะไม่เอาอากาศตรงนี้นะคะ เราจะเอาเฉพาะน้ำนะคะ อันนี้ก็เราจะเอาเฉพาะน้ำสวงที่อยู่ข้างล่างนะคะ นะคะ อันนี้นะคะเราจะไม่เอากากนะคะ กากก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วเราจะเอาเฉพาะน้ำสีขาวๆ เดี๋ยวเราจะเอากากไปทิ้งนะคะ เดี๋ยวยังไงลองมาดูน้ำสีขาวๆนะคะ ที่เรา ใช้ผ้าสีขาวๆตัวนี้กรองนะคะ ก็ยังไงก็อาจจะทำได้ไม่ค่อยดี เท่าที่ควรนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยทำนะ นี่คือทำเป็นครั้งแรกนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นน้ำสีขาวๆนะคะ ซึ่งตัวที่เราจะใช้ก็คือจะเป็นตัวนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะพักตัวน้ำนี้ไว้ก่อนนะคะ ให้มันตกตะกอนนะคะ แล้วเราค่อยเทน้ำทิ้งนะคะ เราจะเอาเฉพาะ อ่า เฉพาะน้ำนี้อย่างเดียวเนาะ เราไม่เอากะนะคะ แล้วซึ่งวิธีที่เราจะเอาพิษของ ผงปรุงออกเนี่ยก็จะเป็นวิธีนี้นะคะ คือว่าเรา อาจจะ เราจะเอาอ่า เราจะเปลี่ยนน้ำนะคะ ก็คือ วันนึงเนี่ยค่ะ เราจะเปลี่ยนน้ำ ออกนะคะ คือเราจะเปลี่ยนน้ำออกแล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณสามวันนะคะ เราถึงจะสามารถแบบ นำ ตัวแป้งนี้นะคะ ไปตักถึงจะได้เป็นแป้งนะคะ แล้วก็วิธีที่ทำนี้นะคะ ก็จะเป็นวิธีหนึ่งนะคะ ที่เราเอา พิษออกนะคะ โดยการแบบ มาเปลี่ยนน้ำตรงนี้นะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณสามวันนะคะ วันหนึ่งก็จะทำสองรอบนะคะ ก็คือเอาน้ำ เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนน้ำแล้วก็ไอตัวตะกอนขาวๆนี่คือเราจะไม่เอาเททิ้งนะคะ เราจะใช้ตัวตะกอนขาวๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะต้องใช้เวลาประมาณสามวันนะคะ ถึงจะเอาพิษตัวนี้ออกหมดนะคะ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าการถ่ายทำก็ไม่ไม่เคยทำนะคะ ไม่เคยทำมา แต่ว่าอันนี้คือทำเป็นครั้งแรกนะคะ การอธิบายอาจจะแบบงงหน่อยนะคะ ก็ การทำการแปรรูปให้เป็นแป้งเนี่ย รู้สึกว่ามันก็แบบ ไม่ง่ายเลยนะคะ <laughs> กว่าจะออกมาเป็นแป้งนี่ก็โอเคค่ะ มันก็ไม่ง่ายนะ มันต้องใช้เวลานะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวเราจะรอก่อนนะคะ ให้มันตกตะกอนก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนน้ำนะคะ เราจะเปลี่ยนน้ำ ด้วยการสามวันนะคะ วันหนึงเราจะเปลี่ยนสองครั้งนะคะ เราก็จะเทน้ำออกนะ แป้งของเราก็ได้ประมาณแค่นี้นะคะ เดี๋ยว เราจะ เอาแป้งของเราไปตากนะคะ ค่ะนี้นะคะ เราก็นำแป้งของเรานะคะ มาตากแดดแล้วนะ เดี๋ยว ยังไงก็ เรารอสักแป๊บนึงนะคะ ให้มันแห้งก่อนเนาะ อันนี้ก็ นำมาตากแดดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาดูว่า <laughs> แป้งที่เราทำเนี่ยค่ะ มันจะมีลักษณะ ออกมา อ่าเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้ก็พยายามทำให้มันดีที่สุดแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่า มันจะ เป็นรูปแบบยังไงนะคะ ก็อันนี้กำลังนำมาตากแดดนะคะ นำมาตากแดดแล้วก็ ซึ่งก็จะมีสภาพประมาณนี้นะคะ นำมาตากแดดแล้วนะคะ ไม่รู้ว่า <laughs> เดี๋ยวมันจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ ต้องรอให้แห้งก่อนเนาะ อันนี้ยังไม่แห้งนะคะ ต้องต้องให้แห้งๆก่อนนะคะ ค่ะหลังจากที่เรานำไปตากแห้งๆแล้วนะคะ ก็แป้งของเราเนาะจะเป็นแผ่นนะ แล้วก็เราค่อยๆใช้มือขยี้ไปเนาะ ขยี้ขยี้ไปนะคะ เราก็จะได้แป้งลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งปรงของเรานะคะ เดี๋ยวไว้อีกรอบหนึ่งนะคะ อีก อี พี หนึ่งอาจจะทำคลิปเกี่ยวกับการนำแป้งตัวนี้นะคะ ไปทำขนมเนาะ ก็ ยังไงก็ ไม่เคยทำนะคะ อันนี้จะทำเป็นครั้งแรกเนาะ แล้วก็ปกติพี่น้องม้งเขาไม่ค่อยทำกันนะคะ แป้งแบบนี้นะคะ ก็อันนี้คือเราแปรรูปจากลูกปรงนะคะ ไปเป็นผงปรงนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือได้แป้งแล้วนะคะ ซึ่งเขาจะขาวมากเลยค่ะ ขาวมากเลยนะคะ ยังไงก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ